สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอเป็น Amazfit t Rex Pro นะคะ ของคุณบัลลังก์ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านทำให้เปิดติดได้แล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เปิดติดแล้วนะคะ เสียบชาร์จ ถอดสายชาร์จออก เสียบชาร์จ ถอดสายชาร์จออก นี่นะคะ ถอดสายชาร์จออกเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  ปุ่ม down ปุ่ม up นี่นะคะ ตัวปุ่มกดได้นะคะ นี่นะคะ ปัดไปด้านซ้าย ปัดไปด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา เลื่อนไปด้านล่าง เลื่อนไปด้านบน นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ พวก Amazfit นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ